เป็นไงบ้างครับสำหรับ EP แรกที่เราพูดถึงกองกลางที่เป็นเป้าหมายของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ทวนกันหน่อยนะฮะว่ามีดีแคนไรซ์ครับกองกลางของทีมเวสต์แฮมครับก็เชลซียังเป็นทีมเต็งกับอาร์เซนอลที่มีโอกาสได้ตัวไปเสริมทัพนะครับรวมไปถึงโรเมโอลาเวียครับกองกลางของทีมเซาท์แฮมป์ตันที่ก็ตกเป็นข่าวกับเชลซีนะครับแล้วก็แมนซิตี้มีออปชั่นในการเสริมทัพดึงตัวกลับไปด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์แล้วก็คนสุดท้ายก็คือมอยเซส ไคเซโดที่ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะให้ความสนใจมากกว่าเชลซีแล้วก็ค่าตัวแพงแน่นอนเนื่องจากต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ มาใน EP นี้ครับเราก็คงพูดถึงอีก 2 คนครับที่เป็นข่าวกับเชลซีแล้วก็ต้องบอกว่าในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะหลายสื่อหลายสำนักก็พูดถึงนักเตะคนนี้ ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับคนแรกก็คือทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับกองกลางแชมป์โลกทีมชาติอาร์เจนตินาของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนต้องบอกแบบนี้ก่อนครับว่าทางฝั่งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยแฟนเชลซีหลายคนนะครับจากที่ผมเห็นในคอมเมนต์ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube เนี่ยเชียร์ให้เอานักเตะคนนี้มาเสริมทัพนะครับจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบนะครับแล้วก็มันจะมีเหตุผลอะไรล่ะครับที่ทำไมจะไม่ดึงนักเตะที่เล่นด้วยกันในทีมชาติชุดแชมป์โลกมาเสริมทัพ อีกจุดหนึ่งเนี่ยก่อนหน้านี้เชลซีแทบไม่เคยมีข่าวกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เลยนะครับหายไปเลยนะครับจนเนี่ยมามีข่าวช่วงประมาณเนี่ยไม่ถึงเดือนที่ผ่านมานะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยความน่าสนใจครับคุณผู้ชมก็คือเขาเนี่ยจะหมดสัญญาในปี 2025 แต่เขามีออปชันในการต่อออกไปอีก 1 ปี ซึ่งออปชันตรงนี้จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์แล้วดูเหมือนทีท่าว่าทางฝั่งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจตัดสินใจไม่ต่อสัญญา นั่นเท่ากับสถานการณ์ของ แม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็แทบจะไม่ต่างจากดีแคนไรซ์นะครับดีแคนไรซ์เนี่ยจะหมดในปี 2024 แต่แม็กอลิสเตอร์จะหมดในปี 2025 ซึ่งมันอาจจะแตกต่างตัวเลขกันที่ 1 ปีนะครับแต่ ทีมที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือไบรตันครับถ้าปล่อยในช่วงเวลาที่เขากำลังขึ้นแบบนี้อาจจะได้เงินที่เยอะนะครับแต่การประเมินค่าตัวเนี่ยของทาง Transfer Market อยู่ที่ 42 ล้านยูโรหรือประมาณ 35 ล้านปอนด์ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าค่าตัว Alexis McAllister ไม่น่าจะเกิน 50 ล้านปอนด์ด้วยเหตุผลอะไรครับ 1 นักเตะก็ดูเหมือนน่าจะมีความต้องการจะย้ายแหละในช่วงซัมเมอร์นี้คือตอนนี้ยังไม่ได้อยากจะย้ายนะครับจากบทสัมภาษณ์ของพ่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยที่เขาเคยบอกว่ามีหลายทีมที่ให้ความสนใจแต่ว่ายังไม่ได้มีทีมที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเคสของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยยังเหมือนเขาไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าถ้าไบรตัน ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปซึ่งก็อาจจะได้เล่นแค่ยูโรปาลีกเนี่ยก็เป็นไปได้ครับว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายทีมหรือร้องขออาจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วด้วยการที่สโมสรเนี่ยไปต่อสัญญากับทางมอยเซสไคเซโดเนี่ยผมก็เชื่อว่ามีโอกาสที่ไคเซโดอาจจะอยู่ต่อและตัดสินใจปล่อยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออกไปคุณอย่าลืมนะฮะไบรตันเนี่ย เป็นทีมที่มักจะหาผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพได้แบบไม่ขาดสายอยู่แล้วเชื่อว่าหลายคนดูก็คงบอกว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องปล่อยกองกลางแชมป์โลกรายนี้ออกไปถึงแม้ว่าเขาจะปล่อยออกไปสุดท้ายแล้วเขาก็หาตัวแทนมาได้นะครับแล้วยิ่งต่อสัญญาไคเซโดแบบนี้แล้วด้วยเนี่ยโอกาสที่แม็กอลิสเตอร์จะย้ายเนี่ยมีสูงมากๆซึ่งแน่นอนครับทีมที่เป็นคู่แข่งกับเชลซีก็คือทางฝั่งของอาร์เซนอลเหมือนเดิมนะครับก็ดูแล้วมีอาร์เซนอลกับเชลซีนี่แหละที่ให้ความสนใจแต่ว่าถามว่าแม็กอลิสเตอร์กับดีแคนไรซ์หรือแม้กระทั่งลาเวียเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแม็กอลิสเตอร์กับเชลซีดูเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะจางมากๆเนี่ยผมว่าดูแล้วลาเวียจะมีโอกาสมากกว่าด้วยซ้ำที่เชลซีจะไปโฟกัสกับนักเตะรายนั้นมากกว่าแม็กอลิสเตอร์แต่แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปถอดใจครับผมรู้ว่าแฟนเชลซีหลายคนชอบซึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวซัมเมอร์ก็น่าจะกลับไปมีโอกาสกับนักเตะรายนี้อีกอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าเชลซีสนใจแน่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในวัย 24 ปีเจ้าของส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะครับมาปิดท้ายครับคนนี้เนี่ยตกเป็นข่าวมาแบบที่ แฟนเชลซีอาจจะถึงกับเอ๊ะเขาเป็นใครหรือเล่นเป็นยังไงบ้างผมก็มีโอกาสสัมผัสในฟุตบอลบุนเดสลีกาประมาณนึงแต่ว่าส่วนใหญ่จะโฟกัสกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่ง เห็นฟอร์มการเล่นของเขาน้อยมากๆแต่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่อู๋อุดมศักดิ์ซึ่งเป็นเซียนฟุตบอลบุนเดสลีกาภาคบรรยายอยู่ที่ PPTV พี่อู๋ก็บอกว่านักเตะคนนี้มีความสามารถแล้วก็น่าสนใจมากๆนั่นก็คือมานูโคเน่ครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของกัตบักในวัย 21 ปีนะครับปัจจุบันเนี่ยสัญญาของเขากับกัตบักจะหมดในปี 2025 เพราะฉะนั้น status ของเขาก็ไม่ได้ต่างจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เท่าไหร่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะย้ายออกด้วยเพราะกัตบักก็ไม่อยากจะเสียฟรีข้อแรกอย่างที่ 2 คือเป็นช่วงซัมเมอร์นี้แหละที่ดูแล้วน่าจะทำราคานักเตะรายนี้ได้มากที่สุดจากการประเมินครับของ Transfer Market นักเตะคนนี้มีค่าตัวประมาณ 30 ล้านยูโรซึ่ง ค่าตัวจากข่าวเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับซึ่งไม่เกินนี้แหละนะฮะซึ่งเป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าสามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับรวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรุกได้ด้วยแต่ดูจากสไตล์การเล่นของมานูโคเน่เนี่ย จากที่ได้สัมผัสมาแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วดูน่าจะเป็นตัวตัดเกมซะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะจากตำแหน่ง positioning ที่เขาเล่นเนี่ยดูเหมือนจะเป็น นักเตะที่เข้า tackle ได้ดีนะครับก็เคยค้าแข้งกับทางตูลูสแล้วก็ย้ายมาอยู่กับกลัดบักถามว่าคนนี้มีโอกาสมากไหมครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นข่าวเยอะมากๆแล้วก็เชลซีด้วยซ้ำที่เป็นข่าวหนักๆเลยนะครับมากกว่าทางฝั่งของมอยเซสไคเซโดหรืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคนนี้สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสสูงมากที่เชลซีอาจจะคว้าตัวมาเสริมทัพถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นครับ 1 ค่าตัวไม่ได้แพงเกินไป 2 ด้วย สถานะในปัจจุบันของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาสามารถรอคอยการเป็นสำรองของเอ็นโกโลกองเต้ได้เขาสามารถ rotation เปลี่ยนกับโควาซิชเอนโซกองเต้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะมาอยู่กับเชลซีเนี่ยแน่นอนเป็นทีมใหญ่กว่ากลัดบักเขาคงรู้สถานะตัวเองว่าถ้าเขาอยากลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องเขาต้องฟอร์มดีกว่านี้แล้วผมก็เห็นบทสัมภาษณ์หรือว่าเห็นข่าวเนี่ยเหมือนเจ้าตัวก็อยากจะย้ายมาอยู่กับเชลซีด้วยเพราะฉะนั้นในเคสของมานูโคเน่ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับอ่ะนี่ก็เป็น5มิดฟิลด์ครับที่ตกเป็นข่าวกับเชลซีถ้าถามว่าจะให้ผมไล่เลียงว่านักเตะคนไหนที่เชลซีอยากคว้าตัวมาเสริมทัพมากที่สุดนะหมายถึงว่าอยากคว้าตัวเสริมทัพมากที่สุดแน่นอนครับเป้าหมายแรกคือดีแคนไรซ์ครับดีแคนไรซ์คือเป้าหมายอันดับ1เลยครับที่เชลซีอยากได้เป้าหมายที่2ครับผมมองไปที่โรเมโอลาเวียครับ จากการวิเคราะห์ดูจากข่าวแล้วเนี่ยลาเวียดูเหมือนว่าเชลซีจะให้ความสนใจมากๆตามมาด้วยคนที่3ครับมานูโคเน่ผมให้เบียดกันเลยนะจริงๆอ่ะให้มานูโคเน่อันดับ2ก็ได้นะครับค่อนข้างเบียดกันแต่ว่าไล่เลี่ยกันผมให้อันดับ2ร่วมแล้วกันนะครับแล้วก็อันดับ3อันดับ4เนี่ยผมมองไปที่แม็กอลิสเตอร์แล้วก็คนสุดท้ายก็คือมอยเซสไคเซโดที่ค่าตัวแพงเกินไปนะครับผมเรียกอย่างนี้นะไรซ์ลาเวียกับโคเน่ร่วมกันแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ไคเซโดส่วนเพื่อนๆมองอย่างไรมีความเห็นอย่างไรกับ5มิดฟิลด์เชลซีจะได้ใครมาบ้างอยากได้คนไหนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ